คัมภีร์สมใจนึก ภาคที่หนึ่ง บทที่สอง เราจะรักษาสัญญาที่มีต่อคุณ เราจะเตือนคุณให้ระลึกได้ว่าคุณคือใคร คุณรู้หรือเปล่าว่าตัวคุณเองต้องการอะไร คุณรู้หรือเปล่าว่าคุณคือผู้สร้างประสบการณ์ของตัวเอง คุณยินดีกับความปรารถนาของตัวเองที่ค่อยๆพัฒนาขึ้นหรือเปล่า คุณรู้สึกถึงความสดชื่นของความปรารถนาใหม่ๆที่เต้นตุ๊บๆอยู่ในตัวหรือเปล่า ถ้าคุณอยู่กลางมนุษย์ที่หายากซึ่งตอบว่าใช่ ฉันยินดีกับความปรารถนาของตัวเองที่ค่อยๆพัฒนาขึ้น ฉันรู้สึกวิเศษยามที่ยืนอยู่ณจุดนี้ที่ซึ่งอะไรๆหลายๆอย่างที่ฉันปรารถนายังไม่มาสู่ฉัน อย่างนั้นคุณก็คงจะเข้าใจว่าตัวเองคือใคร และเข้าใจว่าประสบการณ์ชีวิตในทางรูปธรรมนี้แท้จริงแล้วเป็นเช่นไร แต่ถ้าคุณก็เหมือนกับมนุษย์ส่วนใหญ่เป็นกัน คือรู้สึกไม่เป็นสุขกับความปรารถนาที่ไม่สมหวัง ถ้าคุณปรารถนาจะมีเงินมากขึ้น แต่พบว่าตัวเองอยู่ในภาวะเงินขาดมืออย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณไม่พอใจกับงานของตัวเอง แต่รู้สึกว่าติดแงกและมองไม่เห็นทางที่จะพัฒนามัน ถ้าความสัมพันธ์ของคุณยังไม่น่าพึงใจ หรือถ้าความสัมพันธ์ในฝันที่คุณปรารถนามานาน ตราบเท่าที่จำได้ยังคงอยู่ไกลเกินเอื้อมต่อไป ถ้าร่างกายของคุณไม่ให้ความรู้สึก หรือไม่ได้มีสภาพอย่างที่คุณอยากให้มันเป็น งั้นก็มีสิ่งที่สำคัญมากๆ และค่อนข้างเข้าใจง่าย ที่เราอยากถ่ายทอดให้คุณในที่นี้แล้วล่ะ เราอยากให้ข้อมูลนี้แก่คุณ เพราะเราอยากให้คุณพบวิธีจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา แต่จริงๆแล้วมันเป็นเพียงส่วนเล็กๆของเหตุผลของเรา เนื่องจากเราเข้าใจว่าแม้ในยามที่คุณได้มาซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างในรายการของสิ่งที่คุณต้องการในปัจจุบัน แต่ก็ต้องมีรายการใหม่เข้ามาแทนที่ แถมยังยาวกว่ากินความมากกว่าเสียอีก ฉะนั้นหนังสือเล่มนี้จึงไม่ได้เขียนขึ้นเพื่อช่วยให้คุณได้ขีดฆ่าสิ่งที่ตัวเองต้องการออกจากรายการจนครบทุกอย่าง เพราะเราเข้าใจถึงความเป็นไปไม่ได้ของความบากบั่นนั้น เราเขียนหนังสือเล่มนี้เพื่อปลุกความทรงจำเกี่ยวกับพลังและความสำเร็จอันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่อยู่ในตัวคุณ และไหลไปในแก่นของสิ่งที่คุณเป็นจริงๆ เราเขียนหนังสือเล่มนี้เพื่อช่วยให้คุณกลับไปสู่จุดที่คุณจะมองโลกในแง่ดี คาดหวังในแง่บวก และแผ่ขยายความสุขสำราญของตัวเองอีกครั้ง และเมื่อเตือนให้คุณระลึกว่าไม่มีอะไรที่คุณจะเป็น ทำ หรือมีไม่ได้ เราเขียนหนังสือเล่มนี้ เพราะเราสัญญากับคุณไว้ว่าเราจะทำ และตอนนี้ขณะที่คุณถือหนังสือเล่มนี้อยู่ในมือเช่นนี้ คุณก็ได้ทำตามสัญญาที่ตัวเองให้ไว้เช่นกัน คุณบอกไว้ว่า ฉันจะใช้ชีวิตอย่างบรมสุข คุณบอกว่า ฉันจะก้าวไปสู่ความเป็นจริงทางรูปธรรมที่อิงเวลา และระยะทางท่ามกลางตัวตนอื่นๆ และจะรับเอาบุคลิกที่มีมุมมองอันชัดเจน และมีความเฉพาะเจาะจงมา ฉันจะเรียนรู้ที่จะมองตัวเองจากมุมมองนั้น และจะชื่นชอบกับการถูกมองด้วยมุมมองนั้น คุณบอกว่า ฉันจะสังเกตสิ่งที่อยู่รอบตัว และปฏิกิริยาของฉันที่มีต่อสิ่งที่สังเกตเห็น ก็จะก่อให้เกิดความพึงใจส่วนตัวที่มีค่า คุณบอกว่า ฉันจะรู้ถึงคุณค่าของสิ่งต่างๆ ที่ฉันชอบ ฉันจะรู้ถึงคุณค่าของมุมมองของฉัน แล้วคุณก็บอกในวงเล็บนะคะ นี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของทั้งหมด ว่าฉันจะรู้สึกถึงพลังและคุณค่าของมุมมองส่วนตัวของฉันเสมอ เพื่อให้พลังอันไร้รูปที่สร้างโลกได้หลั่งไหลผ่านการตัดสินใจ ความตั้งใจและทุกๆความคิดของฉัน และเพื่อก่อให้เกิดสิ่งที่ฉันผลักดันให้เริ่มขึ้นจากมุมมองของฉัน คุณรู้แล้วสิว่าก่อนที่คุณจะเกิดมาในทางรูปธรรม คุณคือพลังงานจากต้นกำเนิด Source Energy ที่เล็งมายังร่างที่เป็นรูปธรรมนี้เป็นการเฉพาะ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่า คุณที่มีรูปกาย ซึ่งคุณจะมาเป็นนั้นไม่มีทางแยกจากสิ่งที่คุณจากมาได้เลย อีกทั้งคุณยังเข้าใจถึงความเชื่อมโยงตลอดกาลของคุณกับพลังงานจากต้นกำเนิดด้วย คุณบอกว่า ฉันจะรักการที่ได้เทตัวเองให้เข้าไปในร่างที่เป็นรูปธรรมนี้ เข้าไปสู่ความเป็นจริงในทางรูปธรรมที่อิงเวลาและระยะทาง เพราะสิ่งแวดล้อมของการมีกายนั้นจะทำให้ฉันได้เน้นพลังงานอันทรงพลังที่เป็นตัวฉัน เข้าไปยังอะไรบางอย่างที่เฉพาะเจาะจงกว่า แล้วในสิ่งอันเฉพาะเจาะจงต่างๆ ที่เพ่งความสนใจไปนั้น ก็จะมีการเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างทรงพลัง รวมทั้งความปลื้มปิติด้วย เรารู้ว่าคุณคือใคร คุณก้าวเข้าสู่ร่างกายอันแสนวิเศษนี้ด้วยระลึกได้ถึงธรรมชาติที่เปี่ยมสุขและมีพลังของตัวเอง คุณรู้ว่าคุณจะระลึกไว้เสมอถึงความงดงามของต้นกำเนิดที่คุณจากมา และรู้ว่าคุณไม่มีวันสูญเสียความเชื่อมโยงกับต้นกำเนิดนั้นเป็นอันขาด ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่แล้วไง มาช่วยให้คุณจำได้ว่าไม่ว่าตอนนี้คุณจะรู้สึกอย่างไร คุณจะไม่มีวันสูญเสียความเชื่อมโยงที่มีต่อต้นกำเนิดได้เลย เราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยให้คุณระลึกได้ถึงธรรมชาติอันทรงพลัง ซึ่งก็คือตัวคุณ และช่วยให้คุณกลับไปเป็นตัวคุณ ซึ่งมั่นใจเปี่ยมสุข และมักจะมองหาสิ่งวิเศษอื่นๆ ที่จะหันไปให้ความสนใจ เนื่องจากเรารู้ว่าคุณเป็นใคร เราจะช่วยให้คุณจำได้ว่าตัวเองเป็นใครได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากเรารู้ว่าคุณมาจากที่ไหน เราจึงเตือนให้คุณระลึกว่าคุณมาจากที่ไหนได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากเรารู้ว่าคุณปรารถนาสิ่งใด เราจึงชี้นำเพื่อให้คุณช่วยให้ตัวเองได้มาซึ่งสิ่งที่คุณปรารถนาได้อย่างง่ายดาย ไม่มีอะไรที่คุณจะเป็น ทำ หรือมีไม่ได้ เราอยากให้คุณระลึกไว้ว่าไม่มีอะไรที่คุณจะเป็น ทำ หรือมีไม่ได้ และเราก็อยากช่วยให้คุณทำอย่างนี้ได้สำเร็จด้วย แต่เรารักจุดที่คุณยืนอยู่ในขณะนี้ แม้ว่าคุณจะไม่ชอบมันเลยก็เถอะ เพราะเราเข้าใจว่าการเดินทางในวงเล็บนะคะ จากจุดที่คุณอยู่ไปยังจุดที่คุณต้องการจะไป นี้จะเปี่ยมสุขได้ขนาดไหน เราอยากช่วยให้คุณละทิ้งการรับรู้ใดๆก็ตาม ที่คุณรับมาในระหว่างทาง อันเป็นรูปธรรมของคุณ ซึ่งจะสกัดกั้นความสำราญและอำนาจของคุณ และเราอยากช่วยให้คุณกระตุ้นการรับรู้อันทรงพลังที่เต้นตุ๊บๆอยู่ภายในแก่นของสิ่งที่คุณเป็นขึ้นมาอีกครั้ง ฉะนั้นจงผ่อนคลายและสนุกไปกับการเดินทางแบบสบายๆนี้ เพื่อค้นพบถึงสิ่งที่คุณเป็นจริงๆอีกครั้ง สิ่งที่เราปรารถนาก็คือเมื่อคุณไปถึงตอนจบของหนังสือเล่มนี้แล้ว คุณจะรู้จักตัวคุณเองเหมือนกับที่เรารู้จักคุณ และรักตัวคุณเองเหมือนอย่างที่เรารักคุณ รวมทั้งมีความสุขกับชีวิตของคุณ อย่างที่เรารู้สึกเป็นสุขกับชีวิตของคุณด้วย จบบทที่สองแล้วนะคะ สนุกมาก น่ารักมากนะคะ ขอบคุณอับราฮัมฮิกมากๆเลยนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใยพวกเรามนุษย์ทุกคนที่อยู่มาเกิดบนกายเนื้อบนโลกมนุษย์นะคะ